ครับวันนี้ผมมารีวิว MG4 รุ่น Long Range วิ่งไกลสุด 540 กิโลต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งนะครับ ราคาพิเศษอยู่ที่ 889,000 บาท ผมลดราคาให้นะครับ 120,000 บาท คงเหลือราคาอยู่ที่ 769,900 บาทนะครับ คันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ใครอยากได้รถที่วิ่งไกลสุดนะครับ คันนี้นะครับตอบโจทย์นะครับ เป็นไฟฟ้า 100%จะรีวิวคันนี้ให้ดูนะครับ ว่าน่าสนใจยังไง เราไปชมตัวรถคันนี้กันเลยครับ ครับวันนี้เราพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับตัว MG4 รถไฟฟ้า 100%นะครับคันนี้เป็นรุ่น Long Range นะครับวิ่งไกลสุด 540 กิโลต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งนะครับคันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 889,900 บาทนะครับส่วนลดพิเศษนะครับ 120,000 บาท คงเหลือราคาอยู่ที่ 769,900 บาทนะครับฟรีประกันภัยชั้น 1 นะครับของแถมจัดเต็มคันนี้นะครับแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับ250 นิวตันเมตร เป็นมอเตอร์หลังนะครับ อันนี้เป็นขับหลังนะครับ มอเตอร์เดี่ยวนะสำหรับรถไฟฟ้าคันนี้ขนาดแบตเตอรี่ 64 กิโลวัตต์อาวนะครับ คันนี้นะครับชาร์จ AC ได้สูงสุด 7.7 กิโลวัตต์นะครับ รวมถึงตัวชาร์จ DC ได้สูงสุด 140 กิโลวัตต์ ใช้เวลา 20-80%ใช้เวลาแค่ 40 นาทีเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ระบบความปลอดภัยจัดเต็มมีกล้อง ADAS นะครับ ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัตินะครับ ไฟหน้าเป็นแบบปรับให้สูงต่ำอัตโนมัติ ตัวนี้มีตัวระบบความปลอดภัยค่อนข้างจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวระบบเตือนจุดอับสายตาด้านข้างนะครับ ระบบเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังนะครับ ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับ เป็นลายเดียวกับตัวรุ่นพี่อย่าง X Power นะครับ ดิสเบรกมีให้ทั้ง 4 ล้อนะครับ ตัวนี้รถสวยมากพอเวลาใส่แม็กตัวนี้นะครับ รุ่น Long Range นะครับ ตัวนี้ใส่แม็กแล้วค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ภายในกับหลังคาจะเป็นแบบ two-tone นะครับ หลังคาดำนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าเป็น Daytime Running นะครับ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างนะครับ รวมถึงตัวกล้องเป็นแบบ 360 องศา ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะครับ นี่ครับ ราคาเต็มอยู่ที่ 889,900 บาทนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับ ส่วนลดพิเศษ 120,000 บาทนะครับ ตัวนี้ครับเป็นไฟเลี้ยวที่ด้านล่างจะอยู่ชายล่างนะครับสำหรับตัวไฟเลี้ยว MG4 นี่ครับเป็นแบบยาวนะครับ ตัวสเกิร์ตด้านหน้าอันนี้เป็นแบบ built-in นะครับ เป็นจากโรงงานนะครับ ไฟหน้าสว่างมาก ตอนกลางคืนนะเวลาขับขี่นะค่อนข้างที่จะปลอดภัยสำหรับไฟหน้าตัว MG4 ตัวนี้ครับสว่างสุดๆนะครับสำหรับใครที่เดินทางกลางคืนไม่ต้องห่วงนะครับนี่ครับภายในนะครับหลังคา two-tone นะครับ ตัวสปอยเลอร์นะครับ ที่ปัดน้ำฝนหลังตัวรุ่นผลิตในประเทศนะครับ ตัวนี้จะมีที่ปัดน้ำฝนหลังให้ทุกรุ่นนะครับ ระบบ iSmart นะครับนี่ครับเป็นระบบสั่งการด้วยเสียงเซ็นเซอร์ถอยมีให้ครบนะครับ กล้องมองหลังนะครับ ตัวนี้มีระบบความปลอดภัยจัดเต็มรอบคันอยู่แล้วนะสำหรับตัวท็อปคันนี้นะครับ ใครที่อยากได้รถที่เป็นรถไฟฟ้าที่วิ่งไกลนะครับ ต้องเป็นคันนี้นะครับนี่ครับ ตัวชุดซ่อมยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับ รวมถึงตัวเบาะสามารถพับได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวไฟด้านหลังนะครับ เบาะสามารถพับได้ 40-60 นะครับ รวมถึงตัวนี่ครับแผ่นกั้นสัมภาระแล้วก็มีให้ครบนะครับ ไฟท้ายสวยมากเป็นแบบ LED แบบยาวนะครับ แบบ Full LED นะครับ ตัวชาร์จไฟอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับนี่ครับชาร์จได้ทั้ง AC และ DC นะครับ เราแถมตัว Home Charge พร้อมค่าติดตั้งให้ด้วยนะครับสำหรับตัว MG4 นะครับ ใครที่กังวลเรื่องราคาแบตเตอรี่ที่สูงนะครับ MG4 warranty แบตตลอดอายุการใช้งานนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าถ้าหมดประกันแล้วลูกค้าจะได้ซื้อแบตหรือว่ายังไงไม่ต้องห่วงนะครับท่านี้ warranty แบตตลอดชีพนะครับ เบาะนั่งสบายมากนะครับ มีตัวดันน่องนิดนึงนะครับ เวลานั่งเบาะหลังนะครับ ไม่ค่อนข้างที่จะสบายมาก มีช่อง USB ด้านหลังด้วยนะครับนี่ครับ เบาะนุ่มมาก ใครที่อยากลอง test รถคันนี้นะครับ ลองเข้ามาที่โชว์รูมได้นะครับ ไลน์แอดนะครับหน้าช่องนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากดูรถนะครับ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็โอนจองออนไลน์ได้นะครับ นี่ครับกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ มีตัวเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ ตัวนี้มี Airbag ตัวนี้จะมีให้รอบคันนะครับ รวมถึงตัว Airbag คู่หน้าด้านข้างแล้วก็ม่านนะครับ นี่ครับพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction ครบนะครับ หน้าจอนะครับ รองรับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto แบบไร้สายนะครับ มี Navigator ในตัวด้วยนะครับ เวลาเล่น Navigator นะครับ หรือว่าใครที่ search ไปสถานที่เที่ยวต่างๆนะสามารถ search ได้เลย Wireless Charge ก็มีนะครับนี่ครับเก๊กกลางนะครับ ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ภายในเป็นสี two-tone นะครับ ถ้าเป็นรุ่นท็อปของตัว MG4 ภายในจะเป็นสี two-tone ทั้งหมดนะครับนี่ครับภายในสวยมาก มีอุปกรณ์ option ต่างๆ ที่ลูกค้าใช้ได้อย่างครบนะครับ ไม่ต้องมีเทคโนโลยีอะไรมากมายนะครับ ได้ระบบ safety นะครับ วิ่งไกลนะครับ ชาร์จเร็วนะครับ คือรุ่นนี้นะครับเป็นแบบวัสดุแบบนุ่มทั้งหมดนะครับ ใครที่อยากได้รถ MG4 นะครับ รถยนต์ไฟฟ้า 100% นะครับ ทักมาได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ผมทำไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ ใครสนใจนะครับ ทักไลน์มาด่วนนะครับ คันนี้ส่วนลดพิเศษนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ